สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจิวเอวิจิวนะครับ วันนี้ขอมีสคริปต์นิดนึง เพราะว่าเรื่องวันนี้นะครับมันเป็นแบบว่าสาระความรู้นะ แล้วมันเป็นแบบ ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่ากูจำไม่ได้แล้วกันนะ โอเค วันนี้นะครับ มันจะไม่มีใครโดนแกล้งนะครับ เพราะว่าเรามาทำคลิปสาระความรู้นะครับ แล้วก็จะแนะนำเรื่องของอุปกรณ์การถ่ายคลิปสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำ YouTube นะครับ อาจจะงงว่าเฮ้ยเราต้องใช้อะไรบ้าง เราต้องไปซื้อกล้องแพงๆตัวละแบบ 3-4 หมื่นหรือเปล่า หรือเราต้องใช้แบบ gimbal แบบกันสั่นตัวละหลายๆพันหรือเปล่านะครับ ผมจะบอกว่ายังไม่จำเป็นครับ ใช้คำว่ายัง ไม่จำเป็นนะครับผม ถ้าเกิดถามว่ากล้องตัวเป็นหมื่น ไมค์แพงๆ กันสั่นดีๆเนี่ยมันควรมีไหม มันก็ควรมีนะครับผม แต่เอาไว้เรามีงบพอที่จะซื้อโดยที่เราไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วค่อยซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปดูอุปกรณ์นะครับ คุณต้องรู้องค์ประกอบหลักของคลิปซะก่อนนะครับ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ภาพ 2. เสียง และ 3. ตัดต่อนะครับเรื่องการตัดต่อนะครับ ผมจะไม่พูดเยอะในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องวันนี้เราไม่ได้มาสาธิต วันนี้เรามารีวิวอุปกรณ์การถ่ายคลิปนะครับ เรื่องการตัดต่อเราจะไม่ได้พูดเยอะในคลิปนี้นะ แต่ว่าผมบอกแล้วกัน ผมใช้ Adobe Premiere Pro นะครับผมในการตัดต่อนะเข้าเรื่องครับผม เรื่องที่ 1 องค์ประกอบแรกนั่นก็คือภาพสำหรับ 4 คลิปแรกที่ผมเริ่มทำมานะครับ ผมยังไม่มีกล้องตัวใหญ่กล้องแบบ professional นะครับในการถ่ายผมก็ใช้นี่เลยฮะชวิง นี่เลยฮะ ก็มือถือสมาร์ทโฟนของ ผมเองนะครับผมเป็น iPhone 7 Plus นะ ความสามารถของมันสูงสุดที่ 30 frame rate นะครับผม ภาพสวยระดับหนึ่ง เพื่อนๆสามารถใช้กล้องมือถือของตัวเองถ่ายก่อนได้เลยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมีงบเมื่อไหร่ค่อยซื้อพวกกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless มานะครับผม ยังไม่ต้องรีบไปซื้อของแพงๆมานะสำหรับเรื่องของภาพกับกล้องมือถือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็ชัดระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่ ครับ มันก็ถ่ายได้อยู่นะเพื่อนๆยังไม่ต้องไปซื้อกล้องแพงๆก็ได้ เพราะว่า4คลิปแรกที่ผมทำผมก็ใช้กล้อง iPhone หมดเลยนะครับ นี่มันก็จะรกๆนิดนึงนะฮะ ขอโทษด้วย <laughs> เราไปเรื่องขององค์ประกอบหลักอย่างที่2นะครับ นั่นก็คือเสียงนี่ครับ เป็นไมค์ตัวแรกที่ผมเริ่มซื้อมาเลยนะฮะ นี่ก็ของโบย่าเหมือนกันครับ เขาก็จะใส่ถุงเป็นกล่องมาแล้วก็มีถุงกระเป๋ามาอย่างนี้นะครับ ชื่อไมค์ว่า Boya BY BM M1DM นะครับ ถูกป่าวะ โอเค ถูกนะครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อแบบ 2 พิธีกรนะครับผม ความยาวของสายคือ 4 เมตรครับ ถือว่ายาวมากๆเลยนะครับ 4 เมตรสำหรับผม มันพอสำหรับการใช้งานแล้วนะฮะ ยาวกว่านี้มันจะลุงลังเอานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ รูเสียบมานะครับ จะเป็นแท่งกลมๆแบบนี้ ซึ่งมันจะเสียบกับมือถือ iPhone ของผมไม่ได้นะครับ ผมก็เลยซื้อตัวอะแดปเตอร์มา นี่ อะแดปเตอร์นะฮะ เสียบเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ก็จะเสียบเข้ากับ iPhone ได้แล้วนะฮะ ฟับเรียบร้อยครับผม เวลาที่ผมไปถ่ายคนเดียวพิธีกร1คน ไมค์มันมี2ตัวใช่ไหม อันเนี้ยมันก็จะไม่ได้ใช้ ผมก็จะมัดไว้ด้วยกัน แล้วใส่กระเป๋ากางเกง ฟึบ อันนี้อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะ อยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้วปั๊บเรียบร้อย และก็เหลืออันนี้อันเดียว ผมก็จะเอาลอดข้างล่างเสื้อขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ เสียบปั๊บกับปกเสื้อ แบบนี้ครับผม เรียบร้อย เราก็จะได้เสียงพิธีกรที่ชัดเจนนะครับผม ที่ผมเลือกไมค์สำหรับพิธีกร2คนก็เพราะว่าคลิปแรกนะครับ ผมถ่ายกับแฟน ผมกับแฟนคุยกันว่าเราจะทำเป็นพิธีกร2คนนะ ก็คืออยู่หน้ากล้องด้วยกัน มันจะได้ยินเสียงชัดทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนคลิปไหนจะถ่ายคนเดียวก็แค่ม้วนอีกหัวหนึ่งลงกระเป๋ากางเกง แค่นี้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้ได้ทั้งถ่ายคนเดียวและถ่าย2คนเลยนะครับ ไมค์นี้ผมใช้เวลาออกไปทำรายการข้างนอกนะครับ ที่ที่มีเสียงดังเยอะๆ เสียงรถ เสียงคนเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยได้มากเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้ได้ยินเสียงแค่พิธีกรนะครับ กับคนรอบๆข้างพิธีกรนะครับ อย่างเช่นผมติดไมค์ไว้ตรงนี้ แฟนผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมก็เอียงหัวไมค์ไปทางนี้นิดนึง ผมก็พูดกับแฟนนะครับ ก็จะได้ยินเสียงผมแล้วก็เสียงแฟน ส่วนเสียงของป้าข้างบ้านหรือเสียงคนอื่นๆมันก็จะไม่ได้เข้ามานะครับ มันจะได้ยินแค่ระยะใกล้ๆแค่นี้นะครับผม เหมาะสำหรับการถ่าย vlog นะครับ หรือถ่ายอะไรก็ตามที่คนพูดจะไม่ได้ออกห่างจากกล้องมากนะครับ เราก็สามารถนี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไร เอาดุ้นๆเนี่ยครับผม ไปเสียบกับกล้องได้เลยนะฮะ เสียบฟึบ แล้วทีนี้เราก็เดินถือนะครับ ถือแล้วไมค์ก็ติดอยู่อย่างนี้ มันก็จะได้ยินเสียงเราแบบชัดแจ๋วมากเลยนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะ เสียงรอบข้างก็ไม่ได้เข้ามามากนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นการถ่ายคลิปกีฬาหรือว่าถ่ายคลิปที่พิธีกรคนพูดนะครับ ต้องออกห่างจากกล้องนะครับ อาจจะไปวิ่งเตะบอล เล่นกีฬาตีแบด เล่นสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ไมค์ตัวนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันรุงรังมากๆเลยนะ เราต้องใส่กระเป๋ากางเกงข้างนี้ ถ้าเกิดข้างนี้มันแน่นแล้วต้องย้ายมาข้างนี้อีก แล้วก็ต้องลอดใต้เสื้อมาหนีบปกเสื้ออีก เนี่ยครับเพื่อนๆ มันรุงรังมากเลยนะครับ แล้วก็สมมติเราเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม เราไถๆอยู่แล้วเราล้มปึ้งเรียบร้อย ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปกระแทกมันฟึบทับมันเรียบร้อยมันอาจจะพังไปเลยก็ได้นะฮะ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้ไมค์ตัวนี้กับการถ่ายผาดโผนถ่ายเล่นกีฬาถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเดินถือ vlog ถืออะไรอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่เสียบกับกล้องมาต่อปกเสื้อเราโดยตรงเลยง่ายๆนะครับผม ถ้าถามว่าแล้วใช้มือถือถ่ายเนี่ย เราก็เอาเสียงที่เก็บจากมือถือของเราเลยไม่ได้หรอ มันก็ได้ครับ แต่มันต่างกันยังไงระหว่างเสียบไม้ช่วยกับใช้แค่มือถืออย่างเดียว เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับผม สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตเรื่องของเสียงนะครับ ระหว่างไม่ใส่ไมค์กับใส่ไมค์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไมค์นะ เพราะว่าไมค์อยู่นี่ ไมค์อยู่กับผม ยังไม่ได้เอาไปเสียบที่กล้องนะ เป็นการอัดเสียงจากมือถือ อยู่ห่างจากมือถือประมาณนี้ นี่ ปั๊บ ก็ประมาณ 1 แขนนะ อยู่ห่างกันประมาณนี้ เสียงก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเสียงลม เสียง รอบๆข้าง เสียงคนอื่นพูด เสียงอะไรนะ ก็จะเข้ามาในกล้องบ้าง แต่ต่อมาเราจะมาดูกันนะครับว่าเสียบ ไมค์แล้วจะเป็นยังไง เสียบไมค์แป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ เรียบร้อย ไมค์ตัวที่ผมบอกเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 2 หัวนะครับ ของ 2 พิธีกร ตัวหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็จะเก็บไว้ ก่อนนะฮะ เราไม่ต้องเอามาแบบหนีบทั้ง2ตัวก็ได้ เดี๋ยวผมขอเก็บไมค์ตัวนี้เอาไว้ข้างๆก่อน เวลาเขาจะพูดเขาก็จะเหน็บไว้ที่ปกเสื้ออย่างนี้นะฮะ มันก็จะสะดวกเราไม่ต้องมาคอยถือคอยแบบ เป็นไงบ้างครับวันนี้ อะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็จะอยู่ที่ปกเสื้อเลย คือว่าในคลิปนี้ครับเพื่อนๆ มันจะมีเสียงลม เสียงรอบข้างเข้ามาเยอะหน่อย เพราะว่าผมหาฟองน้ำ เนี่ยครับ หาฟองน้ำตรงจุกไมค์ไม่เจอนะครับ ผมทำหายนะครับ จริงๆแล้วเขามีมาให้ทั้งสองข้างเลยนะ ตอนนี้มันไม่มีฟองน้ำ ฟองน้ำมันมีหน้าที่กันไม่ให้เสียงแทรกหรือเสียงลมเข้ามานะครับ แต่ผมทำหายนะ มันก็เลยอาจจะได้ยินเสียงลม เสียงคนอื่นพูดชัดหน่อย แต่ถ้าเรามีฟองน้ำนะ มันจะได้ยินแค่เสียงผมเลย เสียงผมจะชัดเจนมาก นี่แหละครับผม ก็ประมาณนี้ เสียงพูดของผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไมค์ออกนะครับ ให้ดูอีกรอบนึง แบบไม่ได้ใช้ไมค์นะ ปั๊บ นี่ออกมาแล้ว เป็นไง นี่เสียง ไม่ได้ใส่ไมค์ก็แบบนี้นะครับผม เสียงประมาณนี้ เฮ้ย โผล่มานี่ได้ไงเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่แหละครับ ความแตกต่างของการใช้ มือถือสมาร์ทโฟน อัดเสียงกับใช้ไมค์ช่วยด้วยนะครับ มันก็แตกต่างกันประมาณนี้เลยนะครับผม และอุปกรณ์ต่อไปที่ โอ้ย ไม่โยน ไม่โยน ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้ไม่ดีนะ ใส่ถุงดีๆ และอุปกรณ์ต่อไปที่ใช้ก็คือนี่เลยครับเพื่อนๆ เนี่ยแหละครับผม ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับผม มาเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราแบบว่าสะดวกสบายในการถ่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ลิงก์ใต้เพจเลยนะครับ <laughs> เอาดีๆ เอาดีๆ แชร์เดน มันก็คือ อ่านว่าอะไรวะ ยันเต็ง YG 9928 น่าจะเป็นของจีนนะครับ ก็มันยืดได้ยาวสุด 1 เมตรนะฮะ เดี๋ยวยืดให้ดู นี่ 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 ได้อีกไหม เอาสิ มาสิ โอ้โห นี่ครับ ความยาวของมันนะ เอามือถือใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนให้มันแน่น ตรงนี้ก็มุมนี้หักได้นะครับ เป็นมุมเปลี่ยนองศาได้นะนี่ดู ตั้งไว้ ยื่นมาปึ๊บ โว้วเราก็ไม่ต้องให้ใครถ่ายให้แล้วนะครับ เราก็แบบ อย่างนี้ได้เลยนะฮะ ไกลๆ ไอตัวที่หนีบสมาร์ทโฟนนี่คือเขาแถมมาให้นะครับผม มีมาด้วยในตัวเลย แล้วก็จะมีนี่ฮะ มันคือรีโมทบลูทูธนะครับ เอาไว้กดถ่ายรูปนะ กดถ่ายรูป กดถ่ายวิดีโอได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดแอป ถ่ายรูปไว้นะครับ ตอนนี้เข้าไปที่โหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วเราก็จะมากดเจ้าตัวนี้กัน ดูนะฮะ ตึก อะไรวะ โอ้ ตายแล้ว อ๋อ ไม่ได้ใช้นาน <laughs> นี่ครับผม เห็นไหมครับเพื่อน on off นะครับ มันยัง off อยู่ เปิดก่อน มีไฟกระพริบ มาถูกทางแล้ว เมื่อเราเปิดรีโมทสวิตช์เป็น on นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็บลูทูธ แล้วก็เชื่อมต่อก่อน โอเคครับผม เชื่อมต่อนะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม พอเชื่อมต่อเรียบร้อย เรามาลองกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กดปุ๊บ เรียบร้อยครับ record แล้วฮะ เห็นไหม นี่ record แล้ว กดปุ๊บ หยุด กดอีกที record มันก็มีประโยชน์ดีนะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ ไปถ่ายคลิปคนเดียว แล้วเราต้องตั้งกล้องของเราเนี่ย สมมติว่าตอนนี้ตั้งไว้ตรงนี้นะ ผมจะถ่ายตัวผม ซึ่ง ผมต้องถอยไปไกลมาก เพราะว่าผมจะแบบเล่นสเก็ตบอร์ดโชว์หรือตีลังกาโชว์อะไรอย่างเงี้ย เก็บภาพไม่หมดนะ ต้องถอยออกมาไกลมาก ผมก็นี่เลยกดปุ๊บ เรียบร้อย มันก็ถ่ายให้แล้วนะครับผม มีประโยชน์ดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม และสิ่งสุดท้ายที่ผมจะใช้ก็คือนี่เลยฮะ แชเดน นี่อารมณ์เหมือนขอแต่งงานอะเลน อะไรวะ เลน LQ035P นะครับผม เป็นเลนกว้างแต่ไม่โค้ง กว้างกว้างแต่ไม่โค้งเธอกว้างแต่ไม่โค้ง กว้างกว้างแต่ไม่เคยได้สาระเลยสักครั้งเลยนะช่องนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นเลนที่กว้างแต่ไม่โค้งนะครับ มันสามารถถ่ายเลนส์ macro ได้อีกด้วยนะครับผม และมีแฟลชในตัวด้วย นี่เวล1นะ นี่เวล2นะโอ้โห เวล3มีอีกไหมมีอีกไหม โอเคหมดแล้วนะครับ มี3เลเวลนะฮะสำหรับคนที่อยากถ่ายภาพแบบกว้างๆอยากเก็บวิวธรรมชาติแบบไปเล่นทะเลไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อยู่อย่างงี้นะ แล้วก็แบบกล้องเรามันถ่ายได้แบบแค่เนี้ยแบบสี่เหลี่ยมป๊อกๆแค่เนี้ยคือมันแบบมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับผม มันจะทำให้แบบภาพของคุณแบบว่าแบบกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะไปถ่ายแบบดอกไม้ ถ่ายผีเสื้อ ถ่ายมด ถ่ายเห็บหมานะครับ ตัวเล็กๆนะกำลังอยู่บนหลังหมานะครับ คุณสามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ เพียงแค่คุณใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับผม แล้วคุณก็จ่อไป จะเห็นได้ไง มึงลืมเปิดฝาเลนส์อีดอก โอเค นี่นะครับ คุณก็จ่อเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ คุณก็จะเห็นแม้แต่เห็บหมา เห็นไข่ของมันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับผม ไป
เอาทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบให้ดูกันบนระเบียงบ้านของผมนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลนส์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เลนส์เข้าไปนะฮะ สวมเข้าไปฟึบ นี่ฮะ เห็นถึงความแตกต่างไหมครับ มันก็จะมีภาพบนขวาซ้ายล่างเพิ่มเข้ามานะครับ ทำให้เราเห็นมุมที่กว้างขึ้นนะฮะ นี่ฮะ เห็นกระดิ่งกระพวนนี่ฮะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเพิ่มมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลนส์ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ดูความแตกต่างนะ ฟ้าบเป็นไงครับ เห็นแค่สี่เหลี่ยมป๊อกๆเลยนะฮะ ใส่เข้าไปใหม่ นี่ฮะ ต่างกันมากไหมครับทุกคน เรามาลองดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่เป็นกล้องหน้านะ สำหรับใครที่อยากจะถ่ายรูปกับเพื่อนๆชาวแก๊งนะฮะ อยู่กันเป็นฝูงนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บ คุณสามารถเก็บภาพได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่กัน 20 คนก็ตามนะฮะ สามารถเห็นเพื่อนรอบข้างได้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นหรือไม้ยืดนะครับ ผมใช้มือถือเลยนะครับ พอถอดมาปุ๊บ ก็จะถ่ายเพื่อนไม่ครบนะครับ ทุกคนก็จะต้องมายืนเรียงกันข้างหลังผมนะฮะ ใส่ไปใหม่ ดีครับ ดีอย่างนี้ ต่อมาจะเป็นเลนส์มาโครนะครับ นี่ฮะ ถ่ายกับดอกไม้บนระเบียงบ้านผมเองนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ มันจะเบลอๆนะฮะ พอเราเอากล้องไปใกล้มันจะมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เราใส่เลนส์เข้าไป เอากล้องเข้าไปใกล้อีกรอบนึง เป็นไงฮะ เห็นจุลินทรีย์แลคตาโบซิลัสนะครับผม เห็นหมดทุกอย่างเลยนะฮะ คมชัดกันไป ต่อมาก็มาดูเหรียญกันบ้างครับ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่เลนส์นะฮะ ใกล้จนแบบว่าโทรศัพท์จะติดเหรียญอยู่แล้วนะครับ เราจะสวมเลนส์เข้าไปในระยะเท่าเดิมนะครับ นี่ฮะ 1 บาท โอ้โห ชัดแจ๋วกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ฮะผม ถอดเลนส์ออกมาปุ๊บ เบลอครับผมเป็นคนสายตาสั้นกันเลยทีเดียวนะ ต้องถอยออกมาห่างนะครับ ถึงจะพอเห็นนะ ต่อมานะครับ หน้าจอของท่านไม่ได้เสียแต่อย่างใดนะครับ เราจะมาทดสอบเรื่องของแฟลชกันนะครับผม นี่เป็นเลเวล1นะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้ ตึ๊ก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 นะฮะ เลเวล2นะครับ มันก็จะเริ่มแสบตานิดนึง แต่เพื่อรายการทุกคนก็ต้องอดทนนะครับผม เลเวล3ครับผม นึกว่าพระอาทิตย์ นี่นะฮะ เราก็จะเห็นใบหน้าพิธีกรสว่างจ้าเลย สุดยอด
รวมราคาอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ อย่างแรกเลย ไมค์2พิธีกรนะครับ เป็นไมค์สายเสียบปกเสื้อ ราคา 900 บาท อย่างที่2 นี่เลยครับผม ขาตั้งยันเต็งนะครับ ราคา 490 บาทนะครับ ยืดได้ 1 เมตร และอย่างที่ 3 นะครับ นี่เลยฮะ เลนส์ติดมือถือนะครับผม ราคา 490 บาท รวมทั้งหมดราคา 1,880 บาทครับผม แต่ว่าเลนส์มันเป็นแค่อุปกรณ์เสริมนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ากล้องใครที่แบบถ่ายออกมาแล้วภาพมันกว้างอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ก็ผมไม่ได้มีเจตนาจะมาให้ทุกคนซื้อนะครับ ซื้อนี่เลย ซื้อเลยดี ซื้อเลยดีนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนี้นะ ผมแค่มาบอกทุกคนว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ ในช่วงที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้ผมมารีวิวให้เท่านี้นะครับ เป็นอุปกรณ์มือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งหัดทำ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านที่ผมซื้อไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ เขาไม่ได้จ้างมาให้ผมโฆษณานะครับ ผมไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ ผมมาบอกเพราะว่าผมใช้เองนะ แล้วผมว่ามันดี ก็อยากจะมาแบ่งปันกัน คลิปหน้าผมจะมารีวิวอุปกรณ์การถ่ายคลิปสำหรับคนที่อยากเพิ่มเลเวลให้คลิปมันออกมาดีขึ้นแบบ perfect อะเพื่อนๆ มันจะเป็นอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วมันดียังไง ราคาเท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ไปติดตามชมได้ที่คลิปหน้าเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย